สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เนื้อหาของเราคือ เรียนรู้คำที่ประสมด้วยสระไอ แต่เป็นสระไอไม้ม้วนนะคะ วันนี้คาบเรียนวันที่ 21 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ คำที่ประสมด้วยสระไอ ชออูชู จอไอใจ อ่านว่า ชูใจ หออัวหัว จอไอใจ อ่านว่า หัวใจ ดอไอได ดอไอได อ่านว่า ใดใด จอไอใจ ดออีดี อ่านว่า ใจดี จออำจำ จอไอใจ อ่านว่า จำใจ จอไอใจ ดออำดำ อ่านว่า ใจดำ บอไอใบ ชออาชา อ่านว่า ใบชา เราฝึกอ่านคำที่มีสระไอไม้ม้วนกันไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะมีคำที่มาให้เด็กๆฝึกอ่านเพิ่มเติมนะคะ คำเหล่านี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดของเรา ลองไปฝึกอ่านพร้อมกันค่ะ มออามา นออีนี อ่านว่า มานี กออะกะ ลออาลา อ่านว่า กะลา ดออีดี กออากา อ่านว่า ดีกา กออะกะ ปออิปิ อ่านว่า กะปิ ตออาตา ดออีดี อ่านว่า ตาดี จออำจำ ปออีปี อ่านว่า จำปี ดออูดู กออากา อ่านว่า ดูกา ค่ะทีนี้เราฝึกอ่านกันไปเรียบร้อยแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เมื่อกี้เราอ่านคำศัพท์ไปทั้งหมดกี่คำนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมาฝึกอ่านอีกสักรอบ แล้วเราจะมาวงกลมคำที่มีสระไอไม้ม้วนกันค่ะ อ่านออกเสียงพร้อมกันก่อนนะคะ มออามา นออีนี อ่านว่ามานี ชออูชู จอไอใจ อ่านว่าชูใจ กออะกะ ลออาลา อ่านว่ากะลา หออัวหัว จอไอใจ อ่านว่าหัวใจ ดอไอได ดอไอได อ่านว่าใดใด ดออีดี กออากา อ่านว่าดีกา บอไอใบ ชออาชา อ่านว่าใบชา กออะกะ ปออิปิ อ่านว่ากะปิ วิธีการเขียนสระไอไม้ม้วน เขียนคล้ายๆกับสระไอไม้มลายนะคะ เริ่มต้นที่การขอดหัวกลมๆก่อน ขีดขึ้นไปข้างบน แต่สระไอไม้ม้วน เราจะม้วนมาข้างหน้าแบบนี้ค่ะ มีขีดไว้ข้างหลังเหมือนกันกับสระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วนออกเสียงว่าไอ ขีดตรงนี้เหมือนเดิมทุกครั้ง คุณครูจะมีไว้ให้เด็กๆ ไว้ใช้เติมพยัญชนะไทย ต่อไปเรามาลองดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เมื่อกี้เราฝึกอ่านกันไป คำที่หนึ่งมานี ชูใจ เด็กๆหาคำที่มีสระไอไม้ม้วน เจอไหมคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ว วงกลมคำที่มีสระไอไม้ม้วน ทีนี้เห็นเครื่องหมายเท่ากับไหมคะ ให้เด็กๆนำคำที่เด็กๆเลือกมาเติม ด้านหลังเครื่องหมายเท่ากับ ชูใจ มีสระไอไม้ม้วน เด็กๆเอาออกมาเติมค่ะ ต่อไปข้อต่อไป กะลา หัวใจ เจอคำที่มีสระไอไม้ม้วนไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเจอเด็กๆวงกลมเลือก แล้วก็เอามาเติมข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ ทบทวนนะคะ เราต้องเขียนซ้ำอีกหนึ่งรอบแบบนี้ หออัว หัว จอไอ ใจ อ่านว่า หัวใจ ให้เด็กๆนำคำที่เด็กๆเลือกมาเติมลงข้างหลัง ต่อไปข้อต่อไป คำว่า ใด ใด ดีกา เจอสระไอไม้ม้วนไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เจอแล้วเด็กๆวงกลม นำมาคัดเพิ่มข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับ ดอไอ ได ดอไอ ได อ่านว่า ใด ใด ต่อไปอ่านข้อที่สี่ ใบชา กะปิ คำไหนที่มีสระไอไม้ม้วนคะ เด็กๆเจอแล้ววงกลมเลือกเลยค่ะ แล้วเราจะนำมาเติมข้างหลัง บอไอ ใบ ชออา ชา อ่านว่า ใบชา ทีนี้เราจะเลื่อนลงไป แล้วก็ไปทำคำตอบข้างล่างกันนะคะ ข้อที่ 5 กับข้อที่ 6 มาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่ง ตออาตา ดออีดี อ่านว่า ตาดี จอไอใจ ดออีดี อ่านว่า ใจดี จออำจำ ปออีปี อ่านว่า จำปี จออำจำ จอไอใจ อ่านว่า จำใจ จอไอใจ ดออำดำ อ่านว่า ใจดำ ดออูดู กออากา อ่านว่า ดูกา เด็กๆลองสังเกตเหมือนกันกับข้างบนนะคะ คำไหนที่มีสระไอไม้ม้วน เด็กๆวงกลม แล้วเราก็จะเติมลงข้างหลังเหมือนกันครูอีทวงกลมคำว่า ใจดี มีสระไอไม้ม้วนนำมาเติมค่ะ ข้อที่ 6 คำว่า จำปี แล้วก็คำว่าจำใจ เด็กๆคิดว่าคำไหนที่มีสระไอไม้ม้วนคะ เก่งมากเลยค่ะคำว่าจำใจ จออำจำ จอไอ ใจ อ่านว่าจำใจ ข้อที่7ค่ะคำว่าใจดำ ดูกา เด็กๆเจอสระไอไม้ม้วนไหมคะ ถ้าเจอแล้ววงกลมเลยค่ะ เลือกมาเติมลงข้างหลัง จอไอใจ ดออามดำ อ่านว่า ใจดำ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้ในสมุดของเด็กๆ เขียนโจทย์ไว้รอ แล้วก็ค่อยๆเปิดคลิป ทำไปพร้อมกันกับคุณครูได้นะคะ สำหรับคาบเรียนนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ